สวัสดีค่ะพิมพ์หนีห่าวค่ะทักทายแฟนคลับชาวจีนนิดนึง
大家好，我是พิมพ์
เป็นยังไงบ้างคะกระแสละคร มีแต่คนอิจฉาอยากจะเป็นฟ้าใสกันทั้งนั้นเลย
ค่ะก็ดีใจมาก ๆ เลยที่กระแสตอบรับออกมาดีมาก ๆ ก็ทั้งแฟน ๆ ในโซเชียล แล้วก็ แฟน ๆ ใน IG อะไรเงี้ยก็มาแบบว่าให้คำชื่นชมเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ที่เกินความคาดหมายเลยคือแฟน ๆ ที่จีนก็ชอบเรื่องนี้ด้วย ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะเสีย
Okay.
มีแฟน ๆ จีนมาคอมเมนต์ใน IG เยอะมาก พิมก็เลยเปิดเว่ยโป๋ก็เลยเปิดมาเพราะทางนักแสดงทุกคนก็ ทยอยกันเปิดเหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้ก็ขอโทษจริงๆ เพราะว่ากำลังศึกษาอยู่เล่นไม่เป็น เพราะว่าแบบเข้ามาแล้วมันงงเรื่องภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้แฟนๆ PFC ที่เก่งจีนอยู่อะค่ะ ก็เขาก็คอยช่วยเหลือคอยแปลให้ แล้วก็อะไรที่เราอยากจะสื่อสารกับเขาเนี่ย เราเขียนภาษาไทยไปให้เขา แล้วเขาก็จะแปลเป็นภาษาจีนมาให้เรา แล้วก็โอเคอย่างน้อยเราก็ยังได้เขียนบางรูปแล้วก็จะมีเป็นแคปชั่นภาษาจีนคุยกับเขา